สวัสดีค่ะเพื่อนๆจากคลิปที่ทำพิซซ่าไปวันก่อนนะคะ ก็มีน้องคนนึงทักมาใน Facebook ว่าอยากจะทำแต่ว่าที่บ้านมีแต่หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ไม่มีเตาอบสำหรับอบแป้งตอนแรกนะคะ วันนี้แอนก็เลยมาทำคลิปให้ ใช้วิธีอบในกระทะแทนนะคะ แล้วก็ถ้าไม่มีพื้นที่แช่แข็งเยอะๆแบบแอนก็สามารถเก็บเป็นแผ่นแป้งซ้อนทับกันไว้ได้ในช่องแช่แข็งเหมือนกันนะคะ สูตรแป้งเนี่ยเป็นสูตรเดิมแต่วันนี้ใช้แต่แป้งขนมปังอย่างเดียวนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอน อ่านี่ค่ะผสมของแห้งเสร็จ วันนี้แอนนวดมือให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเครื่องนวดอ่าพอนวดมือเนี่ยค่ะใส่น้ำเพิ่มจากที่นวดในเครื่องนวด Homu นิดหน่อยนะคะอ่าเดี๋ยวจะพิมพ์ปริมาณมาให้ล่างคลิปเหมือนเดิมค่ะไม่ต้องห่วงนะคะว่าใช้อะไรเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะนวดเสร็จแล้วอาพอแป้งกับน้ำเข้ากันเรียบร้อยนะคะแอนก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็นวดต่อ วิธีนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะเก็บแผ่นไว้แช่แข็งไว้แล้วก็พอจะกินเนี่ยค่ะค่อยเอาออกมา ทาซอสแล้วก็ใส่ชีสแล้วก็ค่อยอบแบบนี้ก็คือประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บอะค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วก็จะมานวดต่อบนบอร์ดนะคะโรยแป้งนิดหน่อยนะคะโรยแป้งนิดหน่อยเท่าที่จำเป็นแล้วก็นวดไปใช้เวลานวดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ นี่ค่ะได้ที่แล้วนะคะก็จะคลึงเป็นก้อนกลมๆแล้วแอนจะปิดวางไว้บนบอร์ดแบบนี้เลยเพื่อนๆจะใส่ในชามปิดฝาหรือว่าปิดแรปอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าแอนนี่คว่ำชามแบบนี้ใส่ไว้แบบนี้เลย พักไว้สี่สิบนาทีนะคะก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ทีนี้เราก็จะมากดไล่ลมออกนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะคลึงเป็นก้อนอาจจะตัดแบ่งเป็นแปดก้อนนะคะแล้วค่อยคลึงเป็นก้อนกลมๆวันนี้แอนชั่งน้ำหนักให้เพื่อนๆด้วยค่ะแปดก้อนเนี่ยถ้าชั่งน้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้ากรัมนะคะ จะพอดีเลย วันนี้ชั่งไว้ให้ด้วยนี่ค่ะเสร็จแล้วก็จะตัดแบ่งเลยนะคะ ตัดเสร็จแล้วก็จะคลึงเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ วิธีที่ทำในกระทะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ ต่อแผ่นอะ แต่ว่าทิ้งกระทะไม่ได้ค่ะ <laughs> เราทิ้งกระทะไปไหนไม่ได้เลยนะคะ มันจะไหม้ เพราะมันใช้เวลาแค่แป๊บเดียว พอคลึงเสร็จแล้วนะคะ ก็จะ จะรีดเลย นี่ค่ะ แปดชิ้น ระหว่างที่รีดเนี่ยค่ะ ก็ใช้ผ้าขาวบางบิดหมาดๆคลุมที่เหลือไว้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะรีดออกมาเลย ขนาดตามที่ต้องการ ก็ประมาณ เจ็ดแปด นิ้วค่ะเพื่อนๆ ถ้าเป็น อ่า น้ำหนักเท่านี้นะคะ ก็กำลังพอดี เวลาที่อบออกมาเนี่ยค่ะ แป้งกรอบกำลังดีเลยค่ะ ตัวแป้งจะกรอบนี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ลงกระทะเลย กระทะร้อนๆนะคะ เพิ่มกระทะร้อนเลย จริงๆเอาส้อมเนี่ยจิ้มๆก่อนนะคะ แอนน่ะลืมจิ้มก็เลยมาจิ้มในกระทะ กระทะใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ พอจิ้มเสร็จก็จะปิดฝาไว้หน่อยนะคะ ใช้เวลาข้างหนึ่งเนี่ย ด้านแรกเนี่ยประมาณ ประมาณ สามสิบสี่สิบ วิค่ะ คือวิธีสังเกตก็คือดูว่ามันมีปุ่มๆเหมือนฟองอากาศข้างบนนะคะ แล้วก็เราก็จะกลับด้าน เพราะว่าเรากลับด้านแล้วเนี่ยเรากลับไปกลับมาได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าอย่าทิ้งไว้ด้านหนึ่งนานเกินไปมันจะไหม้ค่ะ เพราะว่าไฟที่เราใช้เป็นไฟแรงเนาะ ถ้าไฟไม่แรงอ่ะ แป้งมันก็จะแข็งค่ะ มันก็จะไม่อร่อยอีก นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีตุ่มปุ่มๆเหมือนฟองอากาศเล็กๆเริ่มผุดขึ้นมาค่ะ อ่ะ อันนี้เรากลับด้านได้เลย เรากลับด้านได้เลย เสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะ ก็รอเดี๋ยวให้อีกด้านหนึ่ง มีสีเหลืองๆนิดนึงอะค่ะ อันนี้แอนตอน ตอนที่นาบกระทะนี่คือแอนไม่ได้ตัดคลิปเลยนะคะ ไม่ได้ตัดคลิปเลย อยากให้เพื่อนๆเห็นว่าใช้เวลาแค่ไหน แล้วก็ เอ่อ มันหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ ก็เลยไม่ได้ตัดคลิปตรงนี้เลย คือวิธีนี้ วิธีเก็บแผ่นนะคะ แค่เก็บแผ่นซ้อนกันตามวิธีในคลิปนี้นะคะ เวลาที่เอาออกมาอบอะค่ะ ก็ใช้เวลาเท่ากันเลยกับที่ อ่า แช่แข็งแบบว่าสำเร็จแล้วนะคะ หมายถึงใส่หน้าใส่ชีสเรียบร้อยแช่แข็งกับแผ่นที่แช่แข็ง แล้วเอาออกมาแต่งหน้าแล้วเข้าอบเนี่ยค่ะ ใช้เวลาอบเท่ากันเลย เพราะว่าตอนที่เราเอาแผ่นออกมาค่ะ เราไม่ต้องละ ละ ละลายน้ำแข็งนะคะ ก็คือใส่ทาซอสใส่หน้าได้เลย เนี่ยค่ะ ก็กลับไปกลับมาได้ไม่ ไม่เป็นไรนะคะ ก็รอให้ด้านหนึ่งมันมีสีน้ำตาลสีขอบๆสักนิดนึงเนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ ได้ละ เนี่ยค่ะ ให้ด้านล่างเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เสร็จแล้ว ตักขึ้น แล้วก็เนี่ยค่ะ เอาไปพักบนตะแกรงให้เย็นสนิทนะคะ อ่า หน้าตาประมาณนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็นี่ค่ะ เย็นสนิทแล้วนะคะ แอนก็จะ ถ้าเพื่อนๆจะใส่กล่อง ถ้ามีกล่องใหญ่ก็คือวางซ้อนกันไปได้เลย ก็หากระดาษเป็นกระดาษรองอบอะค่ะ เพื่อนๆวางระหว่างชิ้นนะคะ หรือจะเก็บใส่ถุงแบบนี้ แล้วก็วางซ้อนกันไปเลย เข้าช่องฟรีซก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็เก็บง่ายๆแบบนี้ก็ไม่เปลืองพื้นที่นะคะ อ่า นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่าใช้พื้นที่แค่นิดเดียว เสร็จแล้ววันนี้แอนไม่ได้รอให้แข็งนะคะ แอนมา อ่า แอนก็จะกินเลยเหมือนกัน แอนก็กินชิ้นหนึ่ง แอนก็เลยมาทาหน้าเลยนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้ามันแข็งแล้วเนี่ย ก็เอามาทาแบบทำเหมือนกันเลยค่ะ ไม่ต้องรอละลายนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องรอว่าจะต้องให้ละลายน้ำแข็ง ถ้าละลายแล้วมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย จะไม่อร่อยนะคะ ก็คือเอาออกมาก็ทาซอสได้เลย อ่า สูตรวิธีทำซอสพิซซ่าแอนก็มีนะคะ สูตรนั้นอร่อยมาก เดี๋ยวแปะคลิปไว้ให้นะคะ แปะลิงก์ไว้ให้ใต้ อ่า ในช่องคำอธิบายล่างคลิปนะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่ชีสใส่อะไรเรียบร้อยเข้าอบได้เลย ถ้าจะบอกเพื่อนๆว่าอบในเตาอบใช้ไฟ สองร้อยห้าสิบ นะคะ ก็คือ warm เตาก่อน warm ถาดไปด้วยค่ะ warm ถาดที่จะอบไปด้วยนะคะ แล้วเราค่อยเอาพิซซ่าไปใส่ ก็จะอบแค่ ห้า นาทีเหมือนกัน ห้า นาที หก นาทีไม่เกินนี้ อ่า หม้อทอด อ่า หม้อทอดไร้น้ำมันก็ใช้เวลา ห้า ห้า นาทีเหมือนกัน ใช้ไฟ สองร้อย แต่ถ้าอบในหม้อทอดไร้น้ำมันเพื่อนๆระวังนิดนึงนะคะ อะไรที่มันเป็นเบาๆเหมือนพวกใบ อ่า เนี่ยค่ะ ใบโหระพา หรือว่าพวกแฮมเป็นแผ่นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะปลิว อ่า มันจะมีการปลิวนะคะ แต่วันนี้แอนอบใน อ่า ก็ถ้า ถ้าเป็นอะไรที่เบาๆแบบเนี้ย ใส่ใต้ชีสค่ะ ใส่ก่อนแล้วค่อยใส่ชีสทีหลัง มันจะได้ไม่ปลิวแค่นั้นเอง แต่ว่าวันนี้แอนอบเตาอบ แต่ว่าใส่ข้างบนมันสวยไงคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาที่ได้ของชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แอนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ